ปีนะครับ ต่อมานะครับ ไม่ตกบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ทำให้ต้นไม้ที่ปลูก สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ได้เปลี่ยนแปลงชื่อนะครับ วันต้นไม้ประจำปีของเป็นวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ซึ่งเราคงจะได้ทราบกันว่า แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการบุญ ทำความดีให้กับแผ่นดินที่เรา กันในต่างประเทศ ซึ่งเรียกว่าอับบอเดตมังคะลัง วิปติปติภาหายะสัพพะ
อุมาจยันตุนากาโลยัมคทันตาธรรมโสทันตุสัพพสัมปติเสติยาทานะจะปัญญาสัญจะจตุเวสติสหัส
ปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิโต อะระโตสัม
สัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติ
ตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ
กกไม้แดงนะครับ แล้วก็ญาติโยมนะครับที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ จะได้มี
ธนพงษ์เขียวแจ่ม ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาฬ
ท่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศมนตรีตำบลเหนือ นะครับ แล้วก็บรรดาผู้ที่
โหติยังมุเลสกยานังปเนเตเตปะ นาปะทากิน
นะครับ อยู่ด้านด้านหน้านะครับ เดินทางโน้นนะครับ ภาพวันนี้นะครับเป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็
ก็ขออนุญาตเพื่อทำความเข้าใจเพื่อว่า เฮาของจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาเนาะเพิ่นมีความอนุเคราะห์เองแล้วมาทางพี่เด้อ ที่พ่อย เอาเสียมน้อยๆก็มีเสียมน้อยๆอยู่ทางหน้า
พ่อพี่น้องนะครับที่ ให้เสียงนะครับขอ
เอารถมาใส่ก็ได้เองเนาะ ผมบอกผมกับว่าไปเห็นหรอกว่า เออ แต่คือ
เห็นไหมคะ
มันมีผมมี
คุณแม่คุณยายนะคะมีความพร้อมเพรียงกันนะคะ
นี่ก็มีเลย
นี่แหละค่ะ
เอาแต่มามือนี้ก็ถือว่า ได้ความร่วมไม้ร่วมมือจาก พี่น้อง แขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านที่มา
นะครับ เป็นกำลังใจ